เฝ้าชะแงเหลียวแลสร้างสวรรค์เฝ้าฝันแล้วก็คอยแล้วก็คอยแล้วก็คอยเฝ้าแต่หลงรูปนางร่างน้อยนางตาปรอยเพลอลอยเมื่อคอยหลงนางโอนอเฝ้าแต่หลงหลงรอแม่ดอกฟ้าเอื้อมคว้าแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอช่างไม่แลโทแม่นางบางหนอนางเอียงคอซึมกระทือเศร้าใจเศร้าใจเศร้าใจ โอ้ดวงจันทร์นั้นคนก็เหยียบแล้วแต่ดวงแก้วสูงลอยและอยู่ไกล โอ้แม่นางเห็นใจกระต่ายพรายโปรดจงได้โน้มต่ำอย่าทรมานเฝ้าแต่ฝันฝันคอยจนสุดคว้าวาสนาแม่จะนานแม่จะนานและแม่จะนานก็ต้องคอยอ้อนคำรำคาญรักจะพรานใจไม่เกรียมก็ยอมก็ยอมก็ยอม คุณอ๋อยบอกเพลงนี้เป็น challenge ของผมมาแล้วนะ แต่ร้องหลายรอบก็ยิ่งดีขึ้นนะฮะก็ยิ่งคล่องปากไปเรื่อยๆ อีกหน่อยขึ้นเวทีประกวดได้เลย เอาเพลงนี้ไปร้อง เฝ้าชะแงเหลียวแลสร้างสวรรค์เฝ้าฝันแล้วก็คอยแล้วก็คอยแล้วก็คอยเฝ้าแต่หลงรูปนางร่างน้อยนางตะปรอยเพลอลอยเมื่อคอยหลงนางโอนอเฝ้าแต่หลงหลงรอแม่ดอกฟ้าเอื้อมคว้าแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอช่างไม่แลโทแม่นางบ้างหนอนางเอียงคอซึมกระทือเศร้าใจเศร้าใจเศร้าใจ โอ้ดวงจันทร์นั้นคนก็เหยียบแล้วแต่ดวงแก้วสูงลอยและอยู่ไกล โอ้แม่นางเห็นใจกระต่ายพรายโปรดจงได้โน้มต่ำอย่าทรมานเฝ้าแต่ฝันฝันคอยจนสุดคว้าวาสนาแม่จะนานแม่จะนานและแม่จะนานก็ต้องคอยอ้อนคำรำคาญรักจะพรานใจไม่เกรียมก็ยอมก็ยอมก็ยอม